สบายดีทุกคนเนาะยินดีตอนฮาบทุกคนเข้าสู้รายการพ่อขวาเครซี่ซึ่งอันนี้ก็ e อีีทีซ้มแล้วเนาะเมื่อนี้เขาเสมาเฮดอาหารแห่งยุคโควิดเลยกับว่าได้ซึ่งวัตถุดิบเขาก็มีเพียงแต่มีไข่แล้วก็ผักหอมสําหรับมีนี่เขาเลือกตามใจมากเลยเนาะเอามียังก็ได้เขาเริ่มจากการจัดเขียมเขามีมาบทก่อนมักเส้นยาวเขาก็ต้องบทไล่ขันมักเส้นสั้นเขาก็บ,บทให้มุนๆไปเลย แล้วก็เอามาปนเข้ากันใส่ไ้ว้หลังจากนั้นเขาก็เอาน้ำหอนมาโลใส่แล้วก็ถ้วยมังวมปะว้เนาะประมาณสามนาทีก็โอเคละสำหรับเครื่องมีเ,เสียวมาปนกันให้หมดทุกอันเลยเนาะแล้วเขาก็เอาน้ำมันมาปนใส่ตึมน้อยนึงหลังจากนั้นเขาก็ เขากันแล้วก็เป็นการเรียบร้อยสาหรับการกะเกี่ยมบันีีขั้นตอนการคว้าเนาะเขาค้างม้อปะไ้แล้วก็น้ำมันกับเครื่องมีเทาเกี่ยมใบให้มาลงหลังจากมันหอนประมาณนึงเขาก็คา่มาจืดใส่เนาะจืดให้มันสุกพอประมาณนึงหันแหละ พอไข่สุกแล้วเขาเก่เาเขามาลงใดเลยแล้วเราก็คนเขาตีให้แตกเนาะบอกให้มันติดกันเป็นก้อนพอมันอีกครื่องบอกเขากันดีหลังจากนั้นเขาก็เอามีที่เขาเกี่ยวใบมาใส่ใดเลยเขาจะบอ,อานำเขาจเจาะแต่เส้นมาใส่แล้วก็คนใ้เขากันอีกหอหนึ่ง ว่าหัุ่งยังเติมก็ได้เพราะว่าเครื่องมีมันกะมีความแสบมีความหอมอยู่ในตัวแล้วเราจะใส่เพิ่มแต่ซอสเพราะว่าเขามากินซอสเนาะหลังจากนั้นหั่กะเอาผักหอมที่เกี่ยว้มาใส่แล้วก็คนในเขากันเป็นอันเนี้พอเนาะสำหรับข้าวผัดมีของพวกเาัา หน้าตาที่ใดก็สีประมาณนี้เนาะที่สําคัญแม่นวัตถุดิบหอห้าซื้อได้โคตรง่ายเลยแล้วก็ราคาแม่นเหมาะขนาดกับช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้เนาะที่เขาบูสตมาดไปเหตุเปียกห้างเงินได้สาหรับเมนูนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะกับข้าวผัดมีขงบกเขาวบางว่าทุกคนจะม,มากกันเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและห้างไก่จ้าเวลาโควิด -19 เเนาะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย